สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านแล้วก็ ผู้ที่เข้ามารับชมช่องหมูสตาร์ชาแนลทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มาเจอสมาชิกทุกท่านหลังผลรางวัลออกนะคะ ก็มาดูว่า ชุดไหนที่มันเข้าบ้างแล้วก็ชุดไหนที่มันหลุดบ้างนะคะ ในรอบนี้ก็ ไม่ถูกทั้งบนและล่างนะคะ ผลรางวัลที่ออกในรอบนี้นะคะ เลขบนออก ห้าเก้าแปดเลขล่างออกเจ็ดเก้านะคะ ก็ไม่คิดว่ามัน จะมาตัวเดิมนะคะสำหรับเลขล่างก็เป็นที่น่าเสียดายนะคะ สำหรับคนที่ถูกก็ดีใจด้วยนะคะ รอบนี้เนี่ยหลักหน่วยบนแอดแอดผิดนะคะ รอบนี้ อ่าแอดวางเลขหนึ่ง รอบนี้หลักหน่วยบนแอดวางเลขหนึ่งนะคะ ก็ปรากฏว่าเลขหนึ่งไม่มานะคะ มาเป็นเลขแปด ส่วนหลักสิบแอดวางเลขห้ากับเลขหกนะคะ ก็มาแต่เลขห้าในรอบนี้แต่ว่า ถูกเฉพาะหลักร้อยนะคะ ต้องขอโทษสมาชิกด้วยนะคะ มาแต่ตัวเด่นเลขห้าตัวเดียวนะคะแล้วก็กระโดดไปหลักร้อยด้วยในรอบนี้ อ่าไม่มาเป็นคู่ชุดสองตัวบนนะคะ เดี๋ยวแอดดูใหม่นะคะสำหรับรอบนี้ หลักหน่วยบนรู้สึกว่ามันจะมีชุดหนึ่งที่มันถูกนะคะ ที่แอดชนสุดแล้วก็ได้เป็นเลข อ่ารู้สึกจะได้เป็นเลขศูนย์กับเลขแปดนะคะ มีอยู่ชุดหนึ่ง อ่ามีอยู่ชุดหนึ่งแต่ว่าแอดเสียดายมากที่แอดไม่ได้จับเลขแปด อ่าจะเป็นชุดนี้นะคะ ชุดนี้มาตรงนะคะ ชุดนี้ ออกห้าเก้าแปดอ่าเสียดายรอบนี้เนาะมาเลขแปดหลักหน่วย อ่าเดี๋ยวแอดค่อยตามต่อใน รอบหน้านะคะอันนี้แอดดูว่าอ่าสูตรไหนที่มันเข้าก่อน อ่ารอบนี้แอดก็เน้น เลขหนึ่งเต็มที่เลยแต่ว่ามันไม่มานะคะ ส่วน อ่าแต้มรวมนะคะ แต้มรวมรู้สึกว่าจะเข้านะคะ เข้าทั้ง แต้มรวมสองตัวบนสามตัวบนนะคะ ในรอบนี้ อ่าเดี๋ยวเอาหลักร้อยก่อนนะคะ หลักร้อยมานะคะ มาเฉพาะหลักร้อยเท่านั้น ห้าเก้าแปด ออกออกเลขสูงนะคะ รอบนี้มาเลขสูง อ่าเข้าเฉพาะเลขห้านะคะ หลักร้อยก็ตามต่อได้นะคะ ก็ สูตรใหม่ก็มาเลขห้านะคะ ออกห้าเก้าแปด อ่าหลักร้อยตามต่อได้ในรอบต่อไปนะคะ ส่วนเด่นสิบหน่วยบนนะคะสูตรเก่าอ่าเข้าเป็นเลขเก้านะคะรอบนี้แอด เสียดายเลขเก้าอยู่เพราะว่าเก้ามันไม่ติดเลขดับนะคะ อ่ารอบนี้ออกห้าเก้าแปด มาห้ากับเก้านะคะขาดไปตัวหนึ่ง อ่ามาห้ากับเก้าอันนี้จะเป็นเด่นสิบหน่วยบน อ่าอันนี้ก็ตามต่อได้นะคะในรอบต่อไป ส่วนแต้มรวมนะคะแต้มรวมสามตัวบนเข้านะคะเข้าที่แต้มสอง ออกห้าเก้าแปดนะคะสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเท่ากับแต้มสองนะคะ อ่าอันนี้เข้าแล้วก็ แต้มรวมนะคะสองตัวบนก็เข้าที่แต้มเจ็ดนะคะอ่าเก้าบวกแปดเท่ากับสิบเจ็ด เข้าแต้มเจ็ดโอ้เสียดายมากเลยรอบนี้ แอดเป็นเน้นเลขห้านะคะก็เลยเอาห้ามาจับกับหนึ่งมันเท่ากับแต้มเจ็ด ลืมไปว่าเก้ากับแปดมันไม่ติดเลขดับนะคะในรอบนี้ อ่ารอบนี้เลขดับร้อยสิบหน่วยบนผ่านนะคะผ่านทั้ง สาม สามตำแหน่งเลยนะคะเลขออก ห้าเก้าแปดอ่า ร้อยผ่าน หลักสิบผ่านแล้วก็หลักหน่วยผ่านนะคะในงวดนี้ ผ่านทุกหลักเลยนะคะเดี๋ยวค่อยตามต่อนะคะ อ่าอันนี้ก็ แต้มรวมเข้านะคะแต้มรวม อ่ะแล้วก็มาดูที่ สองตัวล่างนะคะสองตัวล่างนี่ แอดไปเน้นที่ สี่หกหกสี่นะคะอ่าแอดเอา อ่าแต้มรวมนะคะสองสูตรชนกันมันเท่ากับแต้มอ่าแปดกับแต้มศูนย์นะคะไปเน้นที่แต้มศูนย์ ปราปรากฏว่าผิดนะคะผิด มาที่สูตรที่หนึ่งนะคะสูตรที่หนึ่งเข้าที่อ่า แต้มหกนะคะมาที่สูตรที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นตามได้แค่ สูตรที่หนึ่งนะคะสูตรที่หนึ่งแต้มรวมนี่เข้าดีมาก อ่า ส่วนหลักสิบ มาเลขเจ็ดนะคะแต่ไปผิดหลักหน่วย รอบนี้สูตรดับหลักสิบล่างนะคะผิดนะคะรอบนี้ อ่าแอดไปมั่นใจสูตรดับหลักสิบล่าง อ่าคิดว่ามันจะต้องดับผ่านเลยไม่เน้นที่เลขเจ็ดนะคะต้องขอโทษสมาชิกเป็นอย่างสูงเลยรอบนี้ อ่าติดเลขเจ็ด ออกเจ็ด เก้ามาตัวเดิมนะคะ เท่ากับสูตรหลุดไปหนึ่งสูตร อ่าต้องขอโทษด้วยนะคะรอบนี้ผลออกตัวเดิมในรอบนี้เจ็ดเก้า อ่าแต่ว่ามันไปเข้าที่สูตร มาครบสองตัวล่างนะคะชนกันสองสูตรในรอบนี้นะคะเลขหกชุด อ่าเลขหกชุดมาที่ ชุดนี้นะคะเจ็ดเก้าอ่ามาที่แต้มหกนะคะ อ่าส่วนสูตรที่สองนี้ไม่มานะคะมาที่สูตรที่หนึ่ง อ่าเพราะว่าอ่าใช้สูตรที่หนึ่งมาจับนะคะรอบนี้มันจับชุดได้แค่สองชุดเท่านั้นนะคะที่มันเข้าแต้ม ก็คือเจ็ดเก้ากับสี่หกแต่ว่าสี่หกไม่มานะคะมาเป็นคู่นี้ อ่าเจ็ดเก้านะคะก็เดี๋ยวค่อย อ่าตามต่อในในงวดต่อไปนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นเลขล่าง แต้มรวมอ่าแต้มรวมเข้าสูตรที่หนึ่งนะคะสูตรที่สองอันนี้ผิด หลักหน่วยรู้สึกว่ามีอยู่ชุดหนึ่งนะคะที่มันเข้า อ่าเข้าเลขเจ็ดนะคะเข้าเลขเจ็ดอ่าจะเป็นชุดนี้ ชนกันได้เลขเจ็ด ออกเจ็ดเก้า อ่ามาเป็นเลขเจ็ดนะคะ แต่ว่าสองสูตรนี้นะคะเข้าที่เลขเก้า อ่าเดี๋ยวแอดจะ อ่าคลิปต่อไปแอดจะใช้สองสูตรนี้นะคะเทียบชนกันนะคะ อ่าสองสูตรนี้เพราะว่าชนกันออกมาได้หลายตัวหน่อยหนึ่งไม่เป็นไรนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยใช้แต้มรวมจับเอานะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นหลักหน่วยล่างนะคะ ชนกันออกมาได้เลขเจ็ดแต่เจ็ดมาที่หลักสิบ อ่าแล้วก็หน่วยล่างอีกชุดหนึ่งนะคะก็ เจ็ดเหมือนกันนะคะก็คือชุดนี้ เป็นสูตรเก่านะคะชนกันออกมาได้เลขเจ็ด เข้าหลักสิบมาหนึ่งสองสามสี่สี่งวดนะคะงวดนี้เป็นงวดที่ห้า เข้าที่หลักสิบอีกแล้วนะคะเจ็ดเก้า อ่าสงสัยรอบหน้าแอดจะต้องเปลี่ยนหลักแล้วนะคะชุดนี้ อ่าเดี๋ยวต้องมาไล่ดูที่หลักสิบแทนนะคะมันมาที่หลักสิบ สี่งวดห้างวดนะคะเดี๋ยวงวดต่อไปก็ อ่าดูว่าอาจจะมาหลักสิบอีกนะคะสำหรับชุดนี้นะ อ่าอันเนี้ยสี่งวดห้างวดแล้วแล้วก็ชนกับชุดนี้เลขเจ็ด เสียดายรอบนี้แอดเป็นเน้นเลขคู่คู่นะคะแอดเป็นเน้นคู่คู่ผิดเลย อ่ะมันดันมาเป็นคี่คี่ อ่าแล้วก็หลักสิบนะคะหลักสิบ เดี๋ยวแอดดูหลักสิบแป๊บหนึ่งนะคะ หลักสิบนี่แอดเป็นเน้นเลขสี่ อ่าออกเจ็ดเก้านะคะมาที่เลขเจ็ดก็ผิดนะคะผิดทั้ง สามชุดเลยอ่าผิดเลยผิดหมดเลยเพราะว่า อ่า เลขดับนะคะเชื่อเลขดับว่ามันจะต้องดับผ่านรอบนี้เพราะว่ามันไม่เคยผิดเลยนะคะตั้งตั้งเจ็ดสิบกว่างวด อ่าแล้วก็หลักสิบที่มันเข้ามาก็มาอยู่ที่สูตรเก่าเหมือนเดิมนะคะสูตรเก่า อ่ามาอยู่ที่สูตรเก่าเหมือนเดิมเลย สามสิบสี่งวดนะคะสามสิบสี่งวด อ่าเพิ่งจะมาหลุดเอางวดที่สามสิบสามเข้าผิดหลักนะคะเลขศูนย์ งวดนี้มาตำแหน่งนี้นะคะเลขเจ็ด อ่าเสียดายจังเลยเนาะมาเลขเจ็ดเจ็ดเก้าออกตัวเดิมนะคะเพิ่งจะออกไปเมื่อสองงวดที่ผ่านมา อ่ะก็มาออกเจ็ดเก้าอีก แล้วก็มาตำแหน่งเดิมด้วยนะคะ สูตรเก่าก็เดี๋ยวงวดต่อไปนะคะเดี๋ยวแอดค่อยเทียบชนให้ดูใหม่นะคะ อ่าเทียบชนกันสองสูตรนะคะรู้สึกว่าสูตรหนึ่งจะผิด อ่าสูตรตัวเลขสี่ตัวสูตรนี้หลุดนะคะสูตรนี้หลุดอ่าสามสี่ห้าหก หลุดเลขเจ็ดนะคะก็เข้าแค่ สองสูตรก็คือสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สอง อ่าเพราะฉะนั้นรอบหน้านะคะแอดจะตัดสูตรนี้ออกไปนะคะก็จะเหลือแค่สองสูตรนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวรอบนี้นะคะเดี๋ยวแอดจะ อ่าลงเลขล่างก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูที่เลขล่างก่อน อ่าหลักสิบล่าง อ่าหลักสิบล่างนะคะก็จะเป็นสองสูตรนี้ แล้วก็หน่วยล่างนะคะก็จะเป็นสองสูตรนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวคำนวณออกมาแล้วก็นำมาจับชุดกันนะคะอ่าคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าออก มาคุยกับทุกท่านนะคะก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยรอบนี้คิดสูตรไม่เข้านะคะฟันธงแล้วมันไม่เข้า อ่ามาเฉพาะเลขเด่น อ่าก็ผิดทั้งบนและล่างนะคะ งวดหน้าสู้ใหม่นะคะ สู้ใหม่เหมือนเดิม อ่าสู้ใหม่ไปเรื่อยๆเพราะสู้จนกว่าจะถูก อ่าต้องขอโทษด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวแอดลาทุกท่านไปก่อนนะคะก็ อ่าเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะใครที่ถูกในงวดที่ผ่านมานะคะเจ็ดเก้ากับเก้าแปดก็ดีใจด้วยนะคะก็ อยู่ที่ดวงนะคะอ่าอยู่ที่ดวงของท่านท่านถูกก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ